ผสานตัวเลข เลขสองกับเลขเก้า หากคุณกำลังเดือดร้อนจากการเพิ่งสูญเสียอะไรบางอย่างไป จงคาดหวังว่ามันจะต้องได้สิ่งที่มาทดแทนในอนาคตอันใกล้นี้ ทุกๆสิ่งล้วนนำความปรารถนาดีมาสู่คุณ แม้ว่าอาจจะมีหลายๆสิ่งที่ถูกซุกซ่อนไว้อยู่เบื้องหลังก็ตาม คุณอาจจะรู้สึกสนเท่ว่า พระเจ้าได้หลงลืมคุณไปแล้วหรือ จงอย่ากังวล ให้รู้สึกถึงพลังงานในชีวิตของคุณ ที่กำลังไหลเลื่อนไปข้างหน้าอยู่ขณะนี้ คุณไม่ได้กำลังต้องโทษทัณฑ์ใดๆต่อสิ่งที่คุณเพิ่งสูญเสียไป เพราะจักรวาลกำลังตระเตรียมที่จะทดแทนกลับมาให้คุณ ให้ได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม